สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้พี่พาจะกลับมาทำสกุชชี่จากน้ำยาทำสกุชชี่อีกครั้งนะคะ ของปาปาภานั่นเองนะ ดูสิ หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้เราจะกลับมาทำโดนัทกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำโดนัทใหญ่ ครั้งที่แล้วที่เราเคยทำกันจะเป็นโดนัทเล็กสีแบบแสบตามากเลยมันเป็นเขียวมะนาวอะไรอย่างนี้เนาะ เราจะมาลองดูว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วทำออกมาจะสโลว์ไหมหน้าตาเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวิธีวัดนะคะว่าเราจะใส่น้ำยาเท่าไหร่ง่าย ๆ เลยค่ะ เราใช้แม่พิมพ์เป็นหลักนะคะ ในวิธีทำจะบอกทั้งแม่พิมพ์เล็กแล้วก็แม่พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ อันนี้แม่พิมพ์เล็กจะ4:1 แม่พิมพ์ใหญ่ก็จะเป็น12:3 ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้นะเรามาเทียบดูเห็นไหมคะ ความสูง อันนี้จะเตี้ยกว่า แต่ว่าบานออกไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้12:3 นั่นเองนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แห้งหมดทุกอันแล้วนะคะ ถ้ายังเหนียวอยู่อย่าลืมเอาไปใส่แป้งแคร์เรานะคะ แกะเลยเนาะ อันนี้จะเป็นบล็อกใหญ่กว่าที่เราเคยทำเนาะ ที่เราเคยทำมันบล็อกเล็กมากเลยนะ สักแค่นี้เองนะ มองในนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังเล็กกว่าที่พี่พาขายสกุชชี่เพ้นท์นะ ตัวนั้นจะใหญ่เท่าของจริงจะแบบออกมาเบอร์นี้เลยนะ อันนี้เป็นดอกไม้ทำเผื่อไปด้วยนะคะ เราจะตกแต่งกันเพิ่มเติมนะคะไม่รู้ว่าจะ slow หรือเปล่านะ ดูสิ อันนี้ดอกไม้ อันนี้สีเหลือง โดนัทสีเหลือง อันนี้สีน้ำเงินนะคะ ค่ะมาถึงตอนที่พี่พาชอบมากที่สุดแล้วนะคะ ก็คือตอนที่เราจะมาตกแต่งหน้ากันค่ะ น้องๆบางคนอาจจะคิดว่าพี่พาจะใส่ทำไมอะมันรกอะแล้วว่ามันเกะกะ แล้วมันก็เล่นไม่มันอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วแต่คนชอบเนาะ บางทีน้องๆก็อาจจะอยากเห็นตอนที่แบบว่าบีบวิปครีมออกมาเนาะ เราก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างตอนบีบอะไรอย่างนี้นะคะ พี่พาก็เลยจะมาลองบีบให้ดู ถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามีซอสด้วยนะ ก็ซอสปาปาภาเนาะ นี่นะคะเราก็ลงสีแล้วนะคะคำเตือนคือว่าเราต้องรอสีชั้นนี้นะคะ แห้งก่อนทั้งหมดนะคะ แล้วค่อยบีบวิปครีม ไม่งั้นนะคะ บีบวิปครีมลงไปใช่ไหมมันก็จะเยิ้มไหลด้านข้างหมดนะคะ เราต้องรอแห้งก่อนเนาะเพราะฉะนั้น1คลิปพี่พาก็จะใช้เวลาทำประมาณ1วันถึง2วันด้วยกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแห้งนานเหมือนกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แบบยั่งยืนตลอดไปอะไรอย่างนี้ ค่ะตอนนี้นะคะก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พาจะลงวิปครีมเพิ่ม แล้วเวลาเราซื้อนะก็จะมีหัวแถมให้1อันต่อ1หลอดเนาะเราก็หมุนใส่เข้าไปได้เลยนะแบบนี้นะเราก็หาอะไรมาแบบ มาบีบออกมาก่อนนะคะ หลอดใหญ่จะค่อนข้างที่เนื้อเขาจะแข็งกว่าเห็นปะ อุ้ยสวยอ่ะ โอเคเราก็ติดเลยติดอะไรบ้างของจิ๋วเรามีอะไรบ้างโดเรมอน เอานี้โดเรมอนก่อนเลยในเมื่อเขาเละใช่ไหม เราก็บีบเลย จับโดเรมอนอันนี้นานแล้วนะของจิ๋วโดเรมอนนี่ไม่มีขายนะ แล้วเราก็บีบซะหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้ดูรู้สึกเปลืองวิปครีม <laughs> หมายความว่าไงพี่ผาน่ารักอ่ะ น่ารักจุงเบย นี่เป็นเค้กโดราเอมอนนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาแห้งอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก้อนอื่นเป็นอะไรเราต้องดูก่อน กล้วยไหม มะละกอส้มกล้วย เอ้ย กล้วยก็เลิศนะ ดูเก๋ๆอ่ะ จริงๆเราไม่ควรที่จะตกแต่งอะไรมากมายหรอก อันนี้เป็นยางลบนะ จะบอกว่าอันนี้เป็นยางลบนะ พวกนี้เป็นยางลบ หุย เลิศอ่ะ ติดลงไปคือดีอ่ะ แกดี ตรงนี้ดูล้นๆยังไงไม่รู้แถมหน่อย <gasps> โอ้ my god แถม เจ๊พา คนไทยชอบของแถม เราเป็นแบบว่ารอบไปเลยดีกว่า แบบไหนเหรอ ทุกอย่างคือสดหมดนะ จะพูดเลย ว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นนะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามความรู้สึกมันคือ DIY ดูสิอันนี้คืออันที่ชอบที่สุดนะ ยังหาใส่ไม่ได้ ใส่อันนี้แล้วกัน เราก็แค่บีบเป็นวงๆกลมๆให้มันมีวิปครีมติดแค่นั้นเองนะคะ เราก็ใส่ตัวพวกนี้ลงไปได้เลย เห็นไหม ติดแล้วมันก็จะดูเก๋ๆดีอะค่ะ บางคนก็จะว่ารกนะ แต่เจ๊พาชอบเป็นการส่วนตัว รู้สึกจะติดไปข้างนู้นหมดเลยนะเจ๊พา เมฆ เมฆ ใช่เมฆ อยู่ตรงกลางดีไหมเมฆบอก เมฆไม้หมู่เมฆไม้ อันนี้ไม่ค่อยสวยต้องหันมาอันที่ไม่ค่อยสวยนะ นี่ติดเมฆเลย ปั๊บเขาให้ เมฆงงเลย ฉันไม่ทำอะไรที่นี่ ทำไมฉันดูน่ารักจุง แค่ฉันลงไปในนี้ ฉันก็ดูสวยเลย อันนี้ไม่ต้องใส่เลยเลยอะ <laughs> อันนี้น่ารักด้วยตัวของมันเอง อุ๊ยเป็ด มาฝั่งนี้บ้างอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น4ทิศ โอเค ติด4อันเลยเหรอเจ๊พามันจะเวอร์ไปไหม เวอร์วังอลังการไป ไม่เป็นไรเรามีเยอะ ใครบอกว่าเรามีเยอะ เรามีแค่นี้หมดแล้ว เห็ด สตรอเบอรี่อะฮะ ไม่รู้ละก็ชอบอะ เยอะก็ตัวใครตัวมันละกัน มันเยอะแล้วอะ อันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้บีบวิปครีมกันในวันนี้ เราควรจะทำเป็นแบบอย่างนี้ไหมใส่กล้วยแล้วกัน ปั๊บก็ให้ เอ้ยสวย สวยเลยอะ ถึงมันจะไม่ค่อยสวยแต่มันสนุกอะมันมีอะไรทำดูสิ <laughs> อะไรของเจ๊เนี่ย ใส่ไปอีกอันจะเป็นอะไร จะไปกลัวอะไร <laughs> มันเยอะไปอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ว้าว มันดูดี มันเอาไว้ตั้งโชว์ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาไปบีบนะ มันไปตั้งโชว์ได้ เจ๊พาก็ยังจะรอดเนาะ โอเค กระเถิบหน่อย มันดูเหมือนจะเละเลยนะ ห้ามขยับ โอเค รอให้เขาแห้งอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ สกุชชี่ของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววันนี้เรามีพร้อมพิเศษนะคะ นั่นก็คือกล่อง <laughs> กล่องโดนัทนั่นเองนะคะดังกินโดนัทนะคะซื้อแล้วเก็บไว้เป็นไซส์มินินะคะไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่เนาะพี่พาก็จะมีกระดาษไขรองใต้ล่างอีกทีนะคะเราลองเอามาจับใส่กล่องกันเลยจะน่ารักขนาดไหนนะคะน่ารับประทานขนาดไหนอันนี้เป็นมิ้นท์นะคะ โดนัทรสมิ้นท์เสริมด้วย สับปะรดมะละกอส้มกล้วย <laughs> อันนั้นคือกล้วยนะคะแล้วก็อันต่อไปค่ะช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะแหมสตรอเบอรี่เลยเนาะพี่พาอันนี้นะคะเป็นใหม่ล่าสุดค่ะโดนัทฟุ้งฟิงค่ะ <laughs> ยังผ่านไปได้นะคะอันนี้เป็นดอกไม้เมฆค่ะทาดาสวยงามนะคะอันนี้เป็นโดนัทรุ่นพิเศษนะคะทำมาพิเศษโดราเอมอนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเค้กสายรุ้งนะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะเป็นไงคะจัดใส่กล่องแล้วน่ารักไหมคะปิดค่ะลองปิดดูเนาะแล้วก็ลองเปิดเลยนะคะอ้าวเปิดไม่ได้ <laughs> ลงล็อกพอดีเจ๊พาดึงไม่ออกทาดา โอ้โหเป็นโดนัทที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะกัดก๊อบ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 อร่อยดีนะคะคลิปนี้ไม่ได้บีบนะคะเพราะว่ามันบีบไม่ได้ <laughs> อีกแล้วพี่พานี่นะคะสวยอีกแล้วนะคะพี่พาสวยแต่รูปจูบก็หอม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคเรียบร้อยนะคะน้องๆคนไหนสนใจลองทำแล้วส่งคลิปมาให้พี่พาดูบ้างนะคะมีไอเดียอะไรสร้างสรรค์ในวันปิดเทอมนี้บ้างนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ